มีตัวหนึ่งพ่อเสียงตัวให้ซื้อ
อ่าฮะ
เป็นควายตัวหนึ่งที่พ่อเสียงตัวซื้อเมื่อวานนี้เพิ่นคิดว่าเพิ่นขายได้ง่ายเพิ่นเลยให้ผมไปซื้อ
หมายถึงว่าตัวให้หมูหันไปซื้อ
แม่นแล้วว่าสิขายเอาว่าเพิ่นอยากได้แห้งเพิ่นมาแอลหมูหัน วันเลยซื้อ มันเป็นควายหางดอก
อ๋อ ล่วงหน้าบ่ครับ
ควายหาง แม่นี่นี่ครับมันเป็นลูกผสมจับฟาราบัตนะครับลูกจับฟาราบัตแต่สูงร้อยสี่สิบ
อ๋อ ครับครับ
พ่อเสียงตัวให้ซื้อมาแล้วว่าแล้ว
มาร้อนๆเลยตัวนี้
เมื่อวานครับ
มาหมู่บ้านนี้เลย
เขาเจ้าของวันแสนหาอาจารย์นั่นนะครับผมไม่รู้ว่ามันหางดอก
แสนห้า
แสนห้าหมื่นบาทถ้าใครติดตามคลิปหมูหัน
ครับ
ทีนี้ให้พ่อเสียงต่อให้
มันหางดอกนี่แล้วครับ แล้วก็ใส่ลงแล้ว
แมนราคาลดลงเรื่อยๆ
เหลือสักแปดหมื่นบ่
อ่าเหลือ หนึ่งแสนกับห้าหมื่นที่แรกบอกผมต้องซื้อเจ้าหนึ่งแสนกับห้าหมื่น
ครับ
เออหนึ่งแสนห้าหนึ่งแสนห้าพันบาทเพิ่งหาร้อยบาทนี่แหละทำมาได้แล้วตอนนี้นะครับ ที่นี่ผมไปมองมันหางดอกผมบอกเสียงพอเสียงมันหางดอกนี่พ่อ
อืม
แบวเงินคืน เขาจับเงินคืนผมบอกเป็นตำรวจ
ครับ
ตอนนี้ผมก็เลยกลับมาแล้วผมว่าเอาพ่อเสียงว่าหมูหันพออยากได้ซื้อไว้เนี่ย ก็เลยได้ตกลงซื้อใหม่ ระหว่างเราอีกขายได้ พอผมซื้อมาแล้วขายไม่ออก ดูนี่ไม่แต่ว่าผมผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องขายได้ไม่ได้
ครับ
อาจารย์ครับผมอยากจะบอกว่าทำไมผมซื้อควายหางดอก จะไปดูไหมครับไปตัวนี้อาจารย์รู้ว่าเป็นลูกครึ่งไหมครับ อาจารย์ว่ามีเลือดของควายอะไรบ้างในนี้คิดว่า
เขาสวยนะ วงเขาสวย โอ้ ตัวแม่ป่ะครับ
ตัวแม่ครับ
โครงสร้างใหญ่มากเลยนะนี่
คือสิ่งที่ผมซื้อ
โครงสร้างดีมาก
ผมซื้อเพราะว่ามันเป็นควายลูกครึ่ง
เครื่องเครื่องมูล่าป่ะนี่
แมนครับ
สูงนะนี่ ตัวสูงมาก
ร้อยสี่สิบบวกสี่สิบบวก ทีนี้เขามีลูกตัวเมียลูกของเจ้าทองดี
อืม
แล้วก็อ่างใหญ่ครับอาจารย์
แมนแมนตัวนี้
แล้วก็อาจารย์ผมจำได้ว่าพ่อเสมียนบอกว่าควายให้ลูกดีต้อง จิ๋มเล็กอาจารย์ลองไปดูจิ๋มมันดูครับอาจารย์ จิ๋มเล็กครับอาจารย์
อือฮึ
มันมีจิ๋มเล็กมาก
แต่ว่าอ่างไง
อ่างใหญ่ครับจิ๋มเล็กอ่างใหญ่
อัน หางหางปิดจิ้มไปเลยตัวนี้
ครับจิ๋มเล็กมากแล้วก็เขามีเลือดเลือดลูกครึ่งแล้วทีนี้จุดเด่นก็คือเรื่องน้ำนม เพราะว่ามันมีอ่างคือการซื้อควายถ้าเราซื้ออ่างใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็กินหญ้าดีเนี่ยแล้วก็เป็นควายลูกตัวแรกครับอาจารย์
ครับ
มันหางดอกช่างมัน ผมไม่ซีเรียส เขายอมไหมครับอาจารย์ไม่ได้ไม่เห็นดอก
อืม อืมอืม
เขายอมไหมแต่ผมมองว่าผมจะเอาใส่
โอ้โหเหรอ
ผมจะเอาใส่ควายเผือก ตอนนี้ผมมีน้ำเชื้อของเจ้าออมสินอยู่
อืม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 
ออมสินนี่คือเป็นแกนแชมป์งานอะไรเนาะ น้ำเชื้อหลอดละหนึ่งหมื่นบาทเขาไม่ขายให้ใครแต่ผมหันไปทำคลิปตอนนั้นเจ้าพึ่งแม่พึ่งหลวงที่กาฬสินธุ์
อืม
อ่าผมได้น้ำเชื้อมาหนึ่งหลอดหลอดละหนึ่งหมื่นผมจะใส่เจ้าออมสินกับควายตัวนี้
ใส่ใส่ดอน
ไซดอนครับ
อืม
แล้วแม่ตัวนี้อ่างใหญ่มาก
โอ้สวยนะเนี่ย สวยสวย
ผมจินตนาการว่าถ้าได้ลูกตัวผู้ ตัวเนี้ยถ้าได้ลูกตัวผู้ ผมจะทำประกวดเลยครับอาจารย์
อ่าหมูหันตัวนี้เพิ่นได้ลูกจากตัวแล้ว
คนบอกว่าตัวเดียวบนแถวมันแต่ว่าผมกับบ่มั่นใจ
ได้ได้ตัวเดียวแม่นบ่
แต่ว่าผมคิดว่าไม่ตัวหนึ่งก็สองตัวเพราะว่าเขายังเขายังสั้นอยู่
ครับ
แล้วก็ฟันมันยังเพิ่งเพิ่งเพิ่งร่นครับอาจารย์ แต่นี้ผมชอบคืออ่างเขาใหญ่มาก แล้วทีนี้เขาสูงร้อยสี่สิบเขามีโอกาสโตยิ่งกว่านี้ เพราะว่าเขาอ่างใหญ่ ครับ
อันย้อนไอ้เล่าให้ฟังหน่อยครับนี่มันเป็นกลอุบายของนายฮ้อยบ่
แมนครับเขาเจ้า
โอ้โฮ
เอาน้ำยาย้อมผมเนี่ยมาย้อม
<laughs>
เวลาไปซื้อควายนะ สังเกตขา
เออ
ขามันเป็นสีดำๆอยู่ขาขางๆมันเนี่ยแสดงว่าเขาย้อมขน
เออ
อันที่สองดูกกหางเขา ถ้ากกหางเขาเป็นสีดำๆแบบเป็นสีย้อมเนี่ย
อา อา
อันนั้นคือเป็นสีน้ำตาลเนี่ยคือเขาย้อมผม
อื
แต่ว่าถ้ากกหางควายปกติเรามันจะเป็นเป็น
ม ครับ
แห่งๆกันจานเนาะ เพราะว่ามันไม่โดนการย้อมอะไรแต่นี้คือเขาเอานี้มาจุ่มไว้
ครับๆ อืม โอ
แต่ตอนนี้มองไม่ออกหร้อกเพราะว่าเขายังไม่ มันยังไม่ออก แต่ประมาณสักเดือนหนึ่งมันน่าจะออกเป็นสีขาว
มันสิลดหลุดแล้ว เหมือนคนย้อมผม
ครับ แมนครับ
อื
แต่ไม่ซีเรียสเพราะผมมองผม
อๆๆๆ ๆ คิดคิดไปช็อตอีกช็อตหนึ่งแล้วที่หมูหันเว้าเมื่อกี้นี่ครับ
มี จินตนาการว่า ผมจะใส่ควายเผือก ถ้าควายเผือกปุ๊บมันจะปอดเลยเนาะอาจารย์เนาะ แล้วนี่ควายเผือกที่เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบบวก
อือ ๆ ๆ ๆ
จินตนาการผมคือ
จั่งใดก็ยักษ์ใหญ่เลยวะ
ต้องเป็นอย่างเพราะว่ามันเป็นควาย
โอ้จิ๋มน้อยอีหลีครับ แม่นความหมูหันว่าอยู่
นี่จิ๋มเล็กครับอาจารย์ นี่ควายจิ๋มเล็ก ก็เลยซื้อ ผมซื้อมาได้ราคาถูกก็ช่าง แต่ว่าเวลาเรามันอยู่ที่มูลค่าในการเราคิดว่าเราพัฒนาเขาไปทางที่ทางไหน
ครับ ครับ
อาจารย์ทุกผมมองแล้วว่าแต่ละคนในการขายวัวควายที่ราคาแพงคือเป็นเป็นการสร้าง story
อืมๆ
ถูกไหมครับ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ลูกพ่อนั้นแม่นี้พ่อนี้แม่นั้นแม่นั้นเพื่อเพื่อทำให้พอมี
ครับ
story มันทำให้มีมันทรงคุณค่า พอทรงคุณค่าคนก็อยากได้ เหมือนพ่อเสงบอกว่าถ้าพูดความจริงคนไม่เชื่อ แต่ว่าฐานะตัวติดซื้อไว้ไว้ แต่ว่าคนจริงๆอ่ะถ้าชอบให้โกหกกันเนี่ยแต่ว่าอันนี้เราไม่โกหกเราก็ไม่เราก็เก็บมาให้ดูครับอาจารย์
อะ อะ โอเคครับหมูหันครับ
ไปไปดูลูกควายของผมอาจารย์
เพิ่นสิให้เข้าใกล้บ่ล่ะ เพิ่นย่างหนีไปเรื่อยเรื่อย
เดี๋ยว อ่า ผมจับเลยครับ อาจารย์เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ
ที่ผมได้ติดตามหมูหันมานะครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ ทำความรู้จักกับน้อง น้องอีกผู้หนึ่งนะครับผม นะครับ เป็นคนที่น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจมากนะครับผม
ย้อย
อ้าว วันนี้แหมได้ช็อตเด็ดแล้ววันนี้แหม <laughs>
อ่าผมจับเลยครับ
อ่า บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังโฟน ผมบ่อยากได้ช็อตเด็ดนะ
แต่ว่า